อย่าไหลเข้าโชกไปเยอะนะ
พี่ฟูได้นะ
รอก่อน รอ พี่แบงค์เฟกให้หน่อยพี่แบงค์รอบหนึ่ง เอ้ยระวัง
คอนเกตแล้ว
เอเกตส่วนนะรอโซเยอร์5 4 3 2 1ในเรา กลับมา คัมแบ็ก เดินถอยมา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 โฮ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 ไว้โฮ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 ไว้ โฮไว้โฮไว้
เขาเกียร์หน้าเขาเกียร์หน้า
เดินมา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 รอเอ็งเจ็ดเอ็งเจ็ดเอ็งเจ็ดหน้าโชว์นะนะฮะ
เฮ้ยเขามีสองเจ็ด
3 2 1สวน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 สวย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  come back come back come back กลับไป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 เขามีสอง engage เดินกลับมาเดินกลับมาเดินกลับมาแทงแทง heal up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 
เขาไม่เกียรเบา
heal up heal up โฮโฮโฮอย่าลึกนะอย่าลึกเขามีสอง engage ของใครอะของใครวะซุนยูเหรอ
มันอยู่กับวาเวส
ใครใครใครตายรีเกนหน่อยระวังระวังระวังเล็บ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 
ทำไมวะ
เดินถอยถอยไปถอยมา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 
อย่าไปยืน
ถอยมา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 เดินเดินเดินมาเดินมา south west เดินมา south west เดินมา west เดินมา west เดินถอยมามา west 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 ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมาขึ้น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 เอาโพสมาขึ้นเอาโพสมา
มึงรอรีเกียร์เลยเพราะมีปัญญาอ่อนในตีมึงแล้วตอนเนี้ย
เดินถอยมาเดินถอยมาโฮโชกโฮโชกนิดนึง
เขา ก็สอนอยู่ว่าอย่าเข้าไปในโชว์
โฮโชกนิดนึง โฮโฮ
มันเล่นโชกยากนะถ้าเขาสองเกตอ่ะ
เดินมาลุกลุกลุก south west นะ south west 5 4 3 2 1 on me on me สวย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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแทงแทงแทงรอหยุดแทงรอหยุดระวังนะอย่าคา choke อย่าคา choke
มีคนแล้ว
มา north east มา north east มา north east เดินเดินเดินลงมา south east เดินลงมา south east เดินลงมา south east เดินลงมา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  รอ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 โฮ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 ลุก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 ลงผมนะใน5 4 3 2 1ผมโอเคกลับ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 เดินขึ้นเดินขึ้นเอาโพสไปเดินขึ้นเอาโพสไปเดินขึ้นเอาโพสมาเดินขึ้นเอาโพสมาเดินขึ้นเอาโพสมาเดินขึ้นเอาโพสไปเดินขึ้นเอาโพสเลยเดินขึ้นเอาโพสเลยเดินขึ้นเอาโพสเลยแทงแทงแทงกลับมาแทงกลับมาแทงกลับมาเดินขึ้นเอาโพสโอเคกลับลงมาลงมาลงมาลงลงลงอย่าเอาโพสลงอย่าเอาโพสลงเอาโพสเด็บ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 ลงมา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 ลุกลุกลุก south east นะ south east ใน5 4 3 2 1ตอนนี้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 อีทอีทอีทโอเคโอเคเดินเดินเดิน east มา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 เดินเดินออก east มาเดินออก east มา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 เรื่อยเดิน east มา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 กลับไป choke เดิมกลับไป choke เดิมเดิน east มาเดิน east มาเดิน east มา เดิน south east มาเดิน south east มาเดิน south east มา เดิน south east มาเดิน south east มาพา choke ไปพา choke ไปพา choke ไป พา choke ไปพา choke ไปพา choke ไป ไปกลับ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 ไปโฮโฮโฮ กลับมากลับมากลับมา เดินรอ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 
เดินเจ็ด
ส่วนยูยังมี
เอ็นเกตเล็กไปแล้วเอ็นเกตไปแล้ว
ส่วนยูยังมีอยู่รอเดฟรอเดฟรอเดฟ รอ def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  เดินกลับมากันเดินกลับมากันเฮ้ยเขาหายตัวรอ def รอ def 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 ส่วนนั้นใน5 4 3 2 1หน้าโชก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 โอเคกลับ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  south east south east south east
เขาจะพุทธ
เดิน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 สวนมาเดินสวนมาเดินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดินสวนมาเดินสวนเดินสวนมาข้ามกลับ choke มากลับ choke มา come back come back come back พา choke พา choke come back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  north west come back north west come back north west มา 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 north west
จะตาย
มา north west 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 ลุกลุกลุกหน้า choke นะใน5 4 3 2 1 on ผมผมบีแคบบีแคบไปตายหน่อยกลับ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 โอเคเดินเดินเดิน north west มาเดิน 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 north west มากลับมากลับมาออกจาก choke มาออกจาก choke มาออก choke มาออกจาก choke มาเดิน north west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  มาขึ้นเอาโพสขึ้นเอาโพสขึ้นเอาโพสมาขึ้นเอาโพสมาขึ้นเอาโพสมา
ผมรีเทอร์เร็วนะ
โฮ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 ไว้โฮไว้ไม่ต้องลงมานะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเดินเดินลงมาเดินลงมาลุก shallow นะ shallow 5 4 3 2 1 on me on me on me เดินอยู่เยอะ
มันดูง่ายมันดูง่ายไปน้องระวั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 ง
เดินเดินเดินขึ้นโจมาเดินขึ้นโจไปเดินขึ้นโจไปเดินขึ้นโจไปเดินขึ้นโจมาขึ้นโจมาเดินเดินลงมา south west หน่อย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 ลงลงลงมา south west เลยลงมา south west เลยลงมา south west ลงมา south west
เซาอีเขาจะ
south west south west แล้วขึ้น north west south west แล้วขึ้น north west ขึ้น north west ไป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 แล้วโฮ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 
ทะลุได้นะ
โฮโฮลุก shallow นะใน5 4 3 2 1 on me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  เอาให้ตายเอาให้ตายโอ้โหเดินเดินขึ้น north west ไปใครไปใครใครใครไป north west north west north west แล้วเดิน north ไปเดิน north ไปเดิน north ไปเดินเดิน north ไปเดิน north ไปเดิน north ไปมามา north east มา north east มา north east เดิน north east มาเดิน north east มาเดิน north east ไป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 เดินมาเดินมาเดินมาเดินตามมาเดินตามมา
ไม่มีพายินแล้วนะ
รอรอรอปาร์ตี้สองเลยคนโอเคไปอินตีเยอะเดินมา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 
มันไม่รู้ว่าเองฟิปป่ะเมื่อกี้
เดินมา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 เชี่ยรันชิ่งมันเยอะยังวะ
เขาอยู่เวสนะเขาอยู่เวส
โฮโฮโฮ north east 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 รอนะรอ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 
เขาได้
โฮโฮโฮ
ขึ้นกับ
รอรอรอเอ้ยรอรอรอรับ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 เอ้ยมัน fake มัน fake มัน fake มัน fake
เสียโลคัส
รอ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 
เอาแล้ว
รอรอรอของจริงจะมานะระวังนะเซาอีทอะระวังนะ
มาจากเอาโพส
รอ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 ลุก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  north west เอ้ยรอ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 
หมดแล้วนะโลคัสหมดแล้ว
ลุกลุกลุก south east south east 5แม่5 4 3 2 1ตรงผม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 
เรียบร้อยโดนเคาน์เตอร์ตาย
มามา south east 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 ได้อยู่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 มา south east มา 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 south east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  คำโชกคำโชกคำโชก south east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 
อีกตีหนึ่งเขาจะ engage นะอีกตีหนึ่งเขาจะ engage นะอีกตีหนึ่งเขา engage
รอรอรอโอ้โหรีบรีบรีบ Leave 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 leave
Leave leave we leave we leave we leave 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 leave.
หนักไปป่ะน้อง มัวไปหมดเลย แล้วก็โอรสไม่ต้องส่งรีเกียร์นะไปยืนในรูทอะเพราะว่าเขาตกลงกันแล้วว่าไปยืนในนั้นไม่ต้องส่ง
ตีม
ถ่ายขี้หน้ายิบหายเลย ไปยืนทำไมในข้างในวะเขาวิ่งมาดึงก็ไปอยู่ฝั่งเขาแล้ว ไปยืนกันไอ้บอสมันก็บอกอยู่ว่าอย่าไปยืน ส่วนบอส flip มั่วบอสอย่าไป flip ตรงจังหวะเขามี engage ดิไอ อินเตอร์ไม่รู้ ถ้าจะ flip แต่แรกเลยอย่าข้ามไปก่อนแล้วก็เรียก flip เพราะมันชนจังหวะ engage
Nice X ผม go back to portal X ผมมันได้ 8.3 มา
ไม่งั้นก็ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะโดนฟาร์มเรื่อยๆเว้ย
Regroup เมืองเนาะ
We go เมืองอะไร come back
We go back go back portal.
บอสมีกี่รับอ่ะวันเนี้ยสองปะ
รับเดียวพี่
รับเดียว
แล้วถ้าโฮอ่ะอย่าพยายามให้แทงเขาเดินเข้ามาถ้าแทงเดินเข้ามาต้อง move ออกเลย เขาเซตหมดแล้วแล้วเองก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเองก็ engage ไปเลยอ่ะเองก็โดนเคาน์เตอร์ตาย เขายังไม่ทำอะไรเลย แล้วโลคัสเข้าเขา fake ก็อย่าจ่ายง่ายๆอย่างนั้นดูให้มันออกหน่อยว่า fake ไม่ fake DPS เขายังไม่วิ่งมาเลย
ฟ้าผมตกใจเขาวอล์กไงแล้วเขาออกมาจากวอล์กเรา
โกเลมไม่ได้ walk ครับโกเลมไม่ได้ walk ครับโกเลมเดินแปลงร่างมาดุ่มๆเลยจะดูคลิปผมก็ได้
จังหวะสองเหรอ
จังหวะที่จ่ายโลคัสมั่วเมื่อกี้
มันมีจังหวะแรกอ่ะมันเป็นวอล์ก
จังหวะแรกไม่รู้แต่ว่าเมื่อกี้เขาแปลงร่างเดินดุ่มๆๆมาอย่าไปทำอย่างนั้น ถ้ามีโลคัสเดียวนะ แล้วก็โลคัสไปใส่เสื้อ demon ซะ โลคัสจูเอามาเดินมันไม่ได้มันเล่นไม่ได้
ที่ผมใส่มาผมใช้
โอเคดีแล้วดีแล้ว
หลังจากโลคัสที่ว่าไปผมว่าเปิดจูอาเดย์ไม่ก็เฟกอีกอะ
ไอ้บอสเขาถามว่าเอาอีกไหม
ไปเวทเหรอ
เออ
แป๊บนึง
คนเริ่มเยอะแล้วนะคนมาเพิ่มแล้ว
ไปจัดน้องใหม่ได้พี่ยิมเข้ามาเลยพี่ ไอ้เหี้ยบัก